สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว Facebook และ Socialcam อ้าวที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็วันนี้
วันอะไรอะสีอะไรเนี่ยวันอะไร
โอ๊ยใครโทรมาเนี่ยเราอัดคลิปอยู่ไม่ใช่จะบอกว่าก็คือวันนี้เปลือยหน้าประชดรักนะคะ ประชดวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ไม่แต่งหน้าแต่ว่าสมัยก่อนอี คนติดตามมาพูดว่าอะไรปะสมัยก่อนกูก็เห็นมึงเปลือยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะไม่มีอะไรมากก็แค่จะบอกว่า
ก็ยังไงอะวันนี้มันวาเลนไทน์มาเสียตัวเหรอได้ข่าวไม่ใช่นะไม่เอานะ อยู่พูดประชด
ไม่ใช่ <coughs> คือจะบอกว่าสมัยก่อนเนาะตอนที่เราเป็นแบบว่าวัยรุ่นเด็กแบบว่าใสๆปิ๊งเงี้ยเราก็แบบว่า จะเป็นขั้นตอนใช่ไหมแล้ว
เอาตอนฉันเด็กเลยไหมล่ะ
ตอนเด็กๆอ่ะเราก็ชอบผู้ชายหล่อถูกปะชอบผู้ชายหล่อชอบผู้ชายแบบ
Oh no.
smart หล่อสูงเก๋ขาวอะไรอย่างงี้ ก็พอเราโตขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็ได้รู้ว่า ผู้ชายหล่ออ่ะมันไม่มีความหมายนะคะ มันกินไม่ได้นะคะเอามันกินได้กินได้แต่ตัว
กินได้ แต่ต้องตายกินแล้วต้องตายออกไปเลย
กินแล้วก็คายแล้วก็เหยียบนะคะ แต่ว่าเราก็รู้ว่าผู้ชายที่ขยันทำมาหากิน แบบหน้าตาไม่ต้องหล่อมากนะเฮียก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ดีดี
ขยันทำมาหากิน บ้านรวยไฮโซ อะไรอย่างงี้
อันนี้สเปคของแม่
อันนี้ก็เป็นสเปคของผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงที่เริ่
ไม่สเปคของแม่ที่จะให้ลูกมี
มมีหัวคิดอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ตอนนี้ ก็คือ
อะไรสรุปมึงมีหรือไม่มีเนี่ยเอาดีๆมาหัวเราะแบบเนี้ย
ตอนนี้ใครก็ได้ ใครก็ได้ อีนักใครก็ได้นี่ตีขาอย่างนี้ด้วยใครก็ได้ตอนเนี้ยมึงเข้าใจไหมไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยไม่ต้องฟ้าเหี้ยอะไรก็แล้วแต่เหอะเอาใครก็ได้
ไม่ได้ยังไงแกต้องมีให้มันเด้
คุณแม่คิดอย่างนี้คุณลูกก็เลยโสดมาแล้วนะคะ ประมาณ25 ปีเนาะตั้งแต่เกิดมานะคะ
แต่ว่าแม่มีคนไปก็ไม่เอานะไม่รับนะ
ไม่รับนะคะ ไม่เป็นไรค่ะแอบไปเอากันข้างนอกก็ได้นะคะไม่ต้องเข้าบ้าน
ว่าที่นี่มึงหายไปนี่แปลว่ามึงแอบไปเอาได้ใช่ไหม
มาไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะไม่ฉีกลูกเนาะ
อ๋อวันนี้วันวาเลนไทน์ขอโทษนะคะ ใจเย็นก่อนเดี๋ยวกันคำด่าแล้ว
โอเคส่วนคุณแม่มีความรักบ้างไหมคะไหนเล่าให้ฟังสิเอาแบบกระชับเนาะเพราะว่า3
มีรัก โสดค่ะเอาเหรอก็ตอนเด็กๆอะนะก็คือคนหล่อไม่ได้สนใจเพราะว่าเราสวยไงส่วนมากคนก็จะมาให้ดอกไม้เรา
นาทีละ
แล้วตอนนี้เป็นไง
เก่งเก่งเก
ตอนนี้เป็น่ไงไม่มีค่ะก็ไม่เป็นไรอยู่ได้ทำไมอ่ะ
ง แต่ก็ได้ผัวหล่อนะลูกถึงได้ออกมาหน้าตาดี
ไม่อยากจะคุยนะ
โอ้ไม่ใช่จะบอกว่าจริงๆแล้วว่าต้องหาผัวหล่อๆนะถ้าจะเป็นเอาพ่อของลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เอาหล่อไว้ก่อน
เอาหล่อไว้ก่อนเพราะว่าจะได้ไม่ต้องศัลยกรรมเยอะไงนึกออกไหม
พอได้ลูก แนะนำเอาหล่อไว้ก่อนพอได้ลูกปุ๊บก็ทิ้งแม่งไปเลยพอลูกเรา
แล้วก็หาผัวรวยๆใหม่แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าคิดว่าผัวรวยแล้วเอาไปศัลยกรรมได้ก็เอาไปลูกคลอดออกมาก็ตองหมอหยอกโตขึ้นก็เอาไปทำหน้าเลยอะไรอย่างงี้
บ้าแกก็ไปแนะนำเขาเนาะอันนี้มันอยู่ที่บุญวาสนาเว้ยพูดเรื่องจริงนะ
บางบุญวาสนาเรื่องผัวหรือเรื่องลูก
เรื่องลูก
เรื่องผัวด้วย
เรื่องหัวช่างแมงเหอะ
โอเคนะคะ ก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักอันนี้เข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่องแล้วมีเหตุผลแต่ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่มีที่อะไรเลยนะคะ ก็จะบอกว่าหลาย ๆ คนก็คิดว่าเป็นวันที่ต้องเสียตัวนะคะ ซึ่งมันก็เป็นใช่จริงๆ ไม่ใช่เนาะ
อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะวันวาเลนไทน์ก็นี้นะ
วันวาเลนไทน์ก็วิตามินสกินแคร์นะคะโปรโมท
อุทัยอินนิดนึง
นิดนึง tie-in บ้างซื้อบ้างอะไรบ้างนะคะ จะได้มีเงินไปกินข้าวกับผัวไม่ใช่นะคะ
จะได้มีเงินไปเลี้ยง
จะได้มีเงินไปเลี้ยงไม่ใช่
ตัวเองเลี้ยงตัวเอง
ของเอาเลี้ยงตัวเองนะคะ ก็นั่นแหละจะบอกว่า วันวาเลนไทน์พูดจะพูดอะไรเลยลืมเลย
เรื่องวันเสียตัวเอาจริงๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักระหว่างรักผัวรักเมียรักผู้ชายรักผู้หญิงเลยหรอกรักอะไรก็รักไปเถอะรักหมาก็คือวันวาเลนไทน์รักแม่รักพ่อรักปู่ย่าตายายรักลูก
เออเรื่องวันเสียตัว รักสัตว์ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่วันของคนไทยเลยนะเหอะหมอยกันไหมอ่ะ
เป็นละ
ไปลาไปลา โอเคนะคะก็คลิปนี้มีสาระมากเลย
งั้นเดี๋ยวก่อน อวยพรทุกคนดีกว่าขอให้ทุกคนมีความรักกับทุกคนเนาะแล้วก็ได้
ขอให้คนมีความรักที่ด
แล้วก็ได้ความรักกลับมาด้วย
ีนะคะ แล้วก็ได้ความรักกลับมาสัก10,100,809นะคะดอกไม้ก็ถ้าแพงก็ไม่ต้องไปซื้อมันเยอะเนาะเก็บตังค์ไว้ทำหน้าดีกว่า
ใช่ แล้วเดี๋ยว แม่ บอกลูกนิดนึงนะอย่าบ้าผู้ชายมากเนาะ
คุณแม่อย่าฉีกลูกเนาะไม่ฉีกลูกนะคะโอเคนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าคติสอนใจวันนี้ดอกไม้ถ้าแพงก็อย่าซื้อมากนะคะเอาเงินไปทำหน้าดีกว่า
เอาเงินไปซื้อ
เอาเงินไปซื้อพีระมิดให้หน้าแบบเนียนใสนี่ผู้ชายจะได้มาติดนี่ไงดูสิดูสิ
ดีกว่าเนาะ อะไรอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมโอเคนะคะไปแล้วนะคะโอเคนะคะชอบอะไรใช่ไหมเซ็กซี่ไหมคะแล้วเจอกันนะคะ